สวัสดีคุณผู้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox เองเริ่มการไม่เสียเวลาไปกันเถอะพาเร็วๆเข้า
ไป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  อันนี้เราคือเห็นนี้เราพลาดทำคลิปมา3 รอบแล้ว ไอ้ตรงตอนเข้าเกมอ่ะมันนับเวลาอยู่ถึงเรายังไม่ได้เข้าไปมันก็นับเวลาทำให้เกิด เหตุการณ์อันพิศวงอยู่3 รอบด้วยกัน
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวจากคนดูอันนี้ขอโทษนะครับสำหรับที่ต้องใช้มาทำแบบนี้แต่ว่าผมเอาไว้ใช้ฟาร์มของเข้าใจนะ คนเรามันมีเวลาเล่นเอาแต่แม่บอกว่าเล่นได้วันละประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งทำให้ผมนั้นต้องมีปูผู้ช่วยทำให้เล่นสบายขึ้นแต่ตอนเล่นเกมต่อสู้ไม่ใช่นะ เนาะ
ใช่ไหม
เห็นไหมเฮ้ยเดี๋ยวหนาผมก็ต้องใช้ฟาร์มมันโอ้ย
ไปกันเถอะเริ่มมาเขาก็เจอเสาทำไมตัวเองเป็นอย่างนั้นวะ
เฮ้ยอีมันใครอ่ะทำไมตัวเองเป็นอย่างนี้อ่ะ <laughs> แล้วตัวเขาเป็นไงมังกรเขาอยากเห็นอ่ะ
เออเออนะ เออแคปหน้าจอโอเคแล้วไปแล้วว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปทำงานที่ร้านบ้าๆนี่ดีกว่า
เขารู้จักแต่แว็กเขารู้จักแต่แมคโดนัลล์อันนี้แว็กโดนัลล์มังกร
เอาดี
แว็กโดนัลล์
Welcome to your night shift at
มันเป็น W เว้ยมันเป็น W
ยินดีต้อนรับสู่การทำงานใน
Shawarma Kiosk. Let's start with the basics.
ร้านงานสักอย่างแหละขั้นตอนที่หนึ่ง
Step 1. Turn on the grill.
เอามา ใต้มันวะ
Customers just love their shawarma hot.
มองไม่เห็นตัวเองเลยนะประเด็นอ่ะ
เนี่ย
เราต้องการอะไร
เขาบอกให้เปิดเตาอบอ๋อ อันนี้เปิดเพ
Great! Now open the window. Let everyone know you're ready.
เปิดหน้าต่าง
เอานู่นนู่นถูก
Before serving, be sure to read the safety rules.
อย่าลืมอ่านกฎ
They're super friendly, just like we are. And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
เออ หามาอ่านกฎด้วยนะ
Music keeps the mood up. Friendly reminder, don't look into their eyes.
ทุกๆวันศุกร์ตอนประมาณอันนี้
It's more fun that way.
รับแค่คนที่คนธรรมดาเท่านั้น
Have a wonderful shift. Smile, serve, and everything will be just perfect.
วันศุกร์ประมาณตี 2
They're already on their way.
มีรถคันหนึ่งที่ เอ็งแปลเขาแต่แปลไม่ออก
ยินดีต้อนรับสู่การกะดึก
เอ็งอันที่สองอันแรกเขาอ่านออกอันแรกเขารู้คืออะไรเอ็งอันที่สอง
กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่เข้าหาคุณต้องผนึกไว้ใต้เคาน์เตอร์ทุกวันศุกร์เวลา 2 นาฬิการถที่ไม่มีคนขับจะมาถึงนั่นคือการตรวจสอบออกผ่านประตูหลังทันที ห้ามมองไปที่บูซาวามั้ง มาในระหว่างตรวจสอบไม่เคย หากเนื้อบนไม้เริ่มตกรางปิดตา อย่าฟังในเนื้อสัตว์พวกเขาต้องการให้คุณอยู่เท่านั้น ผู้ชายที่ไม่มีหน้ามาสั่ง เสิร์ฟเขาแต่ห้ามมองที่ใบหน้าเขา ลูกค้าบางคนไม่สามารถบริการได้เลยให้ปิดหน้าต่างทันที ในกรณีที่เกิดความผิดปกติหรือไม่รู้จักทำตามสถานการณ์ตอบสนองภัยคุกคามใช้มาตรการที่เหมาะสม และอย่าเปิดประตูถ้าไม่จำเป็นควรตรวจสอบลูกค้าที่ผิดปกติ การทำงานของคุณเริ่มตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม จนถึง 7 โมงเช้า
ถึง7 โมงเช้า ตรงนี้ว่าอะไร
โอ้
Good evening, what would you like?
วันศุกร์
สวัสดีตอนเย็นครับอาหารชิ้นหนึ่ง
One shawarma. Regular one 150, any extras?
แบบธรรมดาอยากได้อะไรเพิ่ม
No extras, just make it fast.
ไม่มีอะไรพิเศษหรอกทำเร็ว
Got it, that'll be 150.
ๆวางลาวา ว้าวมาก
Add cheese ชีสอุ้ย กูใส่สลัด เอาใส่แล้วเหรอ
แอบออกออกออก
ใส่
เพิ่มเนื้อ
ใส่เนื้อเองใส่เนื้อดิมังกร
โอ้โห เนื้อนี่คือทำจากเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อวากิวเหรอขูดยากจัดเลย
เสียงขูดแม่งโคตรฟินเลย
อย่าให้ต้องทำเผื่อไว้เหมือนในแบบนั้นด้วย <laughs>
ที่ทำเผื่อ
Here's your shawarma.
นี่ของคุณ
แต่เรา
Good.
TH, thanks.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ก็เห็นผีด้วย พี่ไม่เคย
โอ้
เมื่อกี้ก็เห็นผีตั้งอยู่นี้ เอ้ผีตรงนี้มันมังกรเห็นผีตรงนี้
เห็นดิ
เดี๋ยว ไม่เหมือนปุ๊บ แล้วใครมันเดินเลย
ปิดฝาปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง อย่า ปิดไฟด้วย เอ็งไล่มันไปได้ไหมไอ้ผีตัวนั้นอ่ะ
One shawarma.
ออนชูราม
Don't grill it, I like it soft.
มึงคาย เฮ้ย
50.
The board
ผีมันหายไปแล้วอ่ะ
add sauce in แล้วว่า add cheese เขาจำได้อันไหนไว้ตรงไหน add สลัด อ่าฮะ เนื้อ ไม่ใช่เนื้อเดี๋ยว นี่เนื้อเหรออ๋อ
เออออกผ่าเขาใส่ได้
โลดิโลดิ
อืม
Here you go.
ไปดูสมจริงเกิน
Just how I like it.
เหมือนเมื่อก่อนถ้าเขาเคยกินเคบับมาเนี่ยจะเรียกว่าเคบับ มันต้องย่างไอ้นี่ด้วยนะ
ลูกค้าครับ ทำไมลูกค้าไม่ไปครับ
เออ มังกร เขาแปลไทยมึงนะเขาว่ามัน คุณจะกินลูกอมของฉันไหม เพื่อ1,000 บาท ลูกอมอะไรมังกร แปลก
ถ้า
ๆไม่ใช่ไหมมังกร
ตอบโนได้ไหมเนี่ย
ไม่ แม่งบอก ลูกอมเออลูกอม
โอ้โอ้ย ทำไมเขาเห็นอยู่คนเดียวเลยวะ
พี่เป็นใครอ่ะทำไมพี่ต้องอันนี้ผมกำลังดูกล้อง
เฮ้ย
ค่อยแต่ว่าตาต่อเขาแล้วมังกร มาพวกพี่ตอนเดินไปแปลกๆกับพี่
One shawarma, please. Yes, one shawarma.
All right, that will be 150.
150. For both of us.
เฮ้ยเฮ้ยหาปิดปิด
We share everything.
ผู้ผาเขาเห็นสิ่งแปลกๆเกี่ยว
You close the window.
ใช่เขาเห็นแล้วเขา
But he's still inside.
คือเห็นนานแต่เขาแบบเขาแค่พิสูจน์ไม่ได้
He never left.
อย่าออกไปผา
We never leave.
อย่าเปิดไปแต่ดิห้ามเปิดด้วยห้ามเปิดด้วย
เชื่อไปยัง
อย่าเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดค่ะจุกะไอ้เนี่ยจะหายอะ
ไปละ เขาดูกล้องมันโอเคนางไปละ เขาดูเราเล่นภายในเฟรดดี้ เร่เข้ามาเร่เข้ามา เอาแค่คนนะไม่เอาผี
เออ เออลุงครับ
One for Boone.
CFR.
ดูกล้อง
Passes you sat.
ไป
กีดา
ดูกล้องอยู่ ดูโอเค
Notice my catchments.
เรียกตาเลยเหรอ
เมื่อกี้หมายความว่าไงวะ
ไม่ต้องถามแล้วเขาปิดประตูทำไมอ่ะ
ไหนวะ กลับมาอีกแล้ว
ลุงมาทำไม
อาจจะเป็นคนก็ได้นะคราวเนี้ย
เขาไม่เสิร์ฟให้หรอก
เอออาจจะเป็นคนก็ได้อย่าดูที่หน้าตาดิ
ไม่ต้องดูที่
ยังไม่ได้รับออเดอร์นะ ยังไม่ทันได้รับออเดอร์นะมังกรเราต้องดูด้วย
ก็ได้ก็ได้
เราต้องดูคำพูดดูลักษณะหน้าตา
One shawarma.
ไม่ปกติ
And don't make it too greasy. My doctor already nags me enough.
Sure, that will be 150.
เนี่ยอันนี้คนปกติมังกร ไอ้ตะเกียบเป็นคนเกิด
เอยเรียกจะเป็นเออนี่ไม่ใช่เพื่อนบ้านฉันเลยนะ
ลงบนลาวาเออว่ะ เออเกี่ยวว่าลงบนลาวาจริงด้วย ไม่รู้เลยห้องนี้ทำอะไรได้
เกดอะ
Here you go. MPH.
อ้าว
Still warm at least.
อีแกะตาลงดูพูดแปลกว่ะแต่เราครั้งนี้เป็นคนแล้วกัน
เฮ้ย
I want shawarma, please.
<laughs>
That's 150.
Great, thanks. It already smells amazing.
โอเค
เจ๊ไม่ใช่
ถ้าเจ๊เขาเป็นผีเขาคงบอกเรามาแล้วเว้ย ดูเจ๊เขาด้วยเจ๊เขาจะไม่ปกติเลย เอ๊ะผมรู้คุณมีผี
คือพี่แค่พิสูจน์ไม่ได้
ใครแพ้เนื้อมารู้นะเว้ย
เนื้อหมดแล้วมังกรทำไงดี
หยิบที่ไหนเนื้อเขายังไม่ได้หยิบเลย
ยังไม่ได้กี่ดีกว่ามังกร
Here's your order.
Perfect. This totally made my evening.
Goodbye.
เดี๋ยวกูอะไร
Five Nights at Freddy's ชัดๆเลยเนี่ย
ห้องหลังนี้มีใครไหม ไม่มีใครนะ จะรู้ได้ไงตอนนี้มันกี่โมงอะมังกร
เออ
รอมันยาวๆมังกร ก่อนถ้าเราไม่เปิดอย่างนี้ลูกค้าก็ไม่มา จากลักษณะการท่าทางไม่กล้าเปิดให้มันแล้ว
<laughs> This is a zombie.
ลักษณะความท้าทายเขาก็ดูเขาก็ไม่กล้าเปิดให้มันแล้ว ชิวชิว
Get up.
คนเมา คนเมาตรงนี้
คนเมาเหรอฮะเอ็งเมาเหรอ
เอาเปล่าเปล่าเบ้าเบ้าเบ้า
ก็ไม่ได้ดิ
ไม่ยอมไปดีวะ
ไล่ไปชิว ชิว
ชิว ชิว
ไปสักทีสิ
มันไม่ยอมไปวะ
มันไม่น่าใช่ลูกค้าด้วยมันเมาขนาดนี้นะ
มังกรเขาเพิ่งรู้ตัวว่าคลิปที่เขาเพิ่งลงไปไม่มียอดวิวราวๆ200แล้วเว้ย
อะดี
เออ
ไอคลิปบูมมันน่ะนะ
ไม่ใช่บูมบูมมาละเขาน่าจะต้องเปิดแล้วมั้ง มันไม่มีทางเลือกแล้วอะ ไม่ยอมไปอะ ทำไปได้แค่เปิด
Hiya, one shawarma. Training is nothing without food.
เออเนี่ยตรง นี้
Alright, that will be 150.
จำใจเปิดมังกร
อืม
เราต้องจำใจเปิดมังกรไล่ไป
เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ย
Can you close the window before I eat? How can a warrior train without shawarma? This is a dishonor.
ขอโทษ
มันคืออะไร
ไม่รู้อะแต่มันต้องเป็นความผิดปกติอะ ลูกค้าไปยังวะ
แล้วนี่คืออะไร มาแล้ว
ดูก่อน
Two shawarmas, no room. Got it, 300.
ใช่ไหมเมื่อกี้เราโดนหักเงินเดือนอะ
เขารู้ ทางกี่
ไม่รู้ว่าตัวเยอะเหมือนกันอะ
เฮ้ย
เออลูกค้าคนนี้เขากินเยอะแฮะ
500 ลูกค้ายังไม่ต้องกินเยอะอีก
ที่มีสลัด เอาไปแบ่งใครเนี่ยฮะไม่ได้กินหมดเหรอ
Here's your shawarma.
Soft and perfect, thanks.
ก่อน เป็นแมวเป็นแมว แล้วก็
เอาอีกแล้ว
ไป ไม่ยอมไปทีเราคงจำใจได้แค่เปิดมาก่อนอะ ชิว ชิว ชิวชิวชิว ไปสิ ไป ไป น่าจำใจรับเหมือนเดิมแหละ ไม่ไปอ่ะ ไปสิ ไม่ยอมไปมาก่อน
เออเสียงอะไรวะ ใครมันเคาะประตูวะ
ไม่มีอ่ะเข้าดูหลังห้องไม่มี ไม่ใคร
โอ้โหนี่มันคืออะไรวะ
จำใจเปิดมาก่อน
H, hey, give me one shawarma, big one.
Hello, sure, that will be 150.
Here, take this big tip for the best shawarma in town.
Oh, thanks for the tip. I'll start cooking your shawarma.
อ๋อ
ติปติป แล้วถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่ไม่ยอมไปแสดงว่าน่าจะเป็นของจริงนั่นแหละ
<laughs> ไม่ลูกค้าคนนี้บอกให้สูตร
สูตรอะไรวะ
Here you go.
ลูกค้า
Here's your
ลูกค้า
good.
ถ้าลูกค้ารอยยิ้มมาเข้ามามอบโซดาให้เขา
TH, thanks.
กล่องที่ปิดคือที่เขาจะเปิดไว้หน้าเคาน์เตอร์ทุกวันศุกร์2วันเพื่อจุเวลา
เอออุผา
อะไรเหรอ
ใครมันมาเต้นหน้าร้านวะ ไม่ ก่อนที่จะเป็นผู้หญิงอ่ะเขาเห็นไอ้ตัวที่มันเคยเกาะเนื้อตรงเนี้ย มันมาเต้นหน้าร้าน
จริงอ่ะคุณเขาชัดเจนเลยว่าจะจำได้ไง ส่งเพจมาเขาเลยเลย
เออว่าเต้นได้คือพี่ดู ไปเถอะเพลงไม่หลอนเกิน ดูก่อนลูกค้าคนนี้จะปุไปไหม อ๋อ เขาสลามอีดอกเหรอ What เห็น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  เขาไม่เปิดอ่ะเขาบอกแค่เขาไม่เปิดหรอก
ไม่ยอมเลย
ไม่ผา เองจะเปิดให้กับสองคนจริงเหรอ เองจะ
อะไรอ่ะ
เองจะแบบทวินเลยนะเว้ยแบบไอ้คนนั้นแหละยังไงวะ
เขา
อ๋อยายอะ ไอ้คาริงมันกลัวง่ายเลย
แชมพูใส่หน้าเขาก่อน มันมีเค้กคนเดียวนั่นหรอ แต่คนมันมีเดียว
อืมเขาไม่รู้ <laughs> เอ็งเกิดใหม่เหรอ
เออ ปิดแล้วแกไม่เป็นไรเลย ในตู้มีสองคนแต่ข้างนอกมีคนเดียว
อ๋อเขายิ้มเขายิ้ม
Not grilled, please.
คนยิ้ม
Sure, that will be 350.
I was literally standing here and you slammed the window. What is wrong with you?
นี่เราหันด้าน
เขาเห็นละ <laughs> เขาบอกแค่เขาหันเสร็จแล้วเขาหันเสร็จแล้วเขากลับเลยอะ ไปยังวะ <laughs> อะไรวะนั่นอ่ะ
สแตนมันคือมันมีสแตน มันมีสแตนชื่อเขา
เนาะ ทุกๆวันศุกร์ อุหวาเป็นประตู ผาวันนี้วันศุกร์แล้ว <laughs>
ไม่มาสุดตั้งแต่แรกแล้ว เมื่อตี2
ไหนผายดูเวลาตรงไหนวะ
ไม่ยอมไป
กล่องดำๆจิ๋ว
Two shawarma, no grill. Got it, 300.
ๆนี่ตกใจบ้างไหม
เจอ ในกล้องมี
เมื่อกี้เขาโดนผีจำอ่ะ
Two shawarma I was about to order and you slammed the window? Unbelievable.
ฉันจะกระแทกประตูนะ ถ้าคุณไม่ยอมเปิด เปิดทำบ้าอะไร เฮ้ ไปแล้วเหรอ ฮ่า
Hi, one shawarma, please.
เออพอดี
That's 150.
Great, thanks. It already smells amazing.
คลิปนี้อาจจะนานหน่อยครับ เพราะฉะนั้น โอ้ มองไปบนตู้เย็น ทำไมมันหลอนจังวะ
Here's your order.
อ่ะ
Delicious as always.
ว่า
Hi, one shawarma, please.
That's 150.
ฤดูหนาวแล้วเหรอ
Great, thanks. It already smells amazing.
มันฤดูหนาวไวจังวะ
ไม่ได้รู้เดี๋ยว ตี 2 เอาชาไปตามไอ้ EP เนี่ยชามาก็เยเลย วิ่งง่ายด้วยวะ แล้วมีจบ EP เหรอ
Here's your order.
Delicious as always.
ทำไม ยิ่งขี่มาขึ้นไอวี
ถ้ามีรถอะไรขับมาให้เราเปิดประตูแล้วรีบวิ่งหนีออกไปเลย และห้ามมองที่เนื้อเด็ดขาด
ไปนะ
ถ้ามีรถมา
One shawarma, please, and make it quick. Already because of work.
Long shift?
Yeah, boss kept me overtime again. Really, I was ready to pay 150 and you just shut the window?
นบ ถ้ารถมาให้ปิดให้ออกไปเลย ห้ามมองเนื้อเด็ดขาด
ห้ามมองเนื้อ
เออ What the ไม่ยอม ไม่ยอม แต่ไม่ได้เขาจะหมดแล้ว ช่วยด้วย แต่ไม่ได้เขาหมดเขาไม่มี ช่วยด้วย ทำไมเอ็งดูวิ่งง่ายจังวะ วิ่งวิ่ง อะไร อย่าไป เอ้ยช่วยด้วย หยุดดิว่า แล้วทำไมมันพอเซ็กเนี่ย ช่วยด้วย ตายกันวะ You know never die. โอ้มันอยากให้เราตายด้วยว่ะ ไม่ยอมอ่ะลงก็ได้ เอาละก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย